ไหนอีกที่แฟนมวยพูดถึงกันเยอะ ก็คงจะเป็นคู่ทรงชัยน้อยกับสไลทานคีเซนจากเมียนมานะครับ เป็นทรงชัยน้อยที่ ดูว่ารูปเกมเนี่ยคือคะแนนเนี่ยอาจจะดูห่าง แต่รูปเกมมันคู่คี่มาก เพราะว่าสไลทานคีเซนมันสู้แล้วมันฟันศอกจนจนเอ่อทรงชัยน้อยแตกเลือดอาบ แต่ทรงชัยน้อยได้นับนะคะแนนมันห่างแหละแต่ว่าทรงชัยน้อยมันก็มีลูกบ้าลูกสู้มันก็สู้กันสนุกนะครับก็เป็นทรงชัยน้อยที่ชนะไปแบบได้เลือด ไม่เคยเห็นทรงชัยน้อยหลุดแบบนี้มาก่อนหลุดแบบมีอารมณ์นะครับเพราะว่าไอ้สไลทานคีเซนมันเออาล้มเออาล้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็สู้ได้ดีนะคือถ้าถ้าไม่ใช่ทรงชัยน้อยเนี่ยสมมติว่าเกรดมวยต่ำกว่านี้หน่อยมีโอกาสเสร็จมันได้เหมือนกันนะสไลทานคีเซนคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับถือว่าก็ก็สู้ดีอะนะครับส่วนนนทชัยจิตเมืองนนท์เนี่ยแฟนมวยหลายคนเนี่ยอาจจะดูว่ารูปเกมชนะขาดแต่จริงๆแล้วเนี่ยคะแนนเนี่ยไม่ห่างนะชนะแบบเสียงข้างมากนั่นหมายถึงว่าเอ่อมันมีเสมอครบยกนี่มีเสมอแล้วก็เสียงเอ่อส่วนมากเนี่ยมีนนทชัยชนะก็เลยเป็นนนทชัยที่ชนะไปนะครับ
แก้ว